And her gold is not in her.
เครื่องพัง เออ เส้นทาง เออ ออกสายแล้วกัน นครนายกชิดขวา เห็นเขาแล้ว <laughs> ว้า ง น้ำตก กะอ่าง เอ้ยมาโผล่ตรงนี้ได้ไงอ่ะ น้ำยังไม่แดงเลย โรงเรียนวัดเนินสะอาด เห็นแล้ว เห็นแล้ว เลี้ยวขวา เข้ามาในป่าแล้ว เฮ้ยขึ้นได้โหแค่นี้เอง เชื่อมั่นเนี่ย เออนะขึ้นได้ เฮ้ยเป็นสวนเลยอะ อากาศเย็นว่ะ โคตรโห สวัสดีครับ จองไว้ครับ ทศพลสองคน อ่ะลงก่อนส้มรถมันจะ
เดี๋ยวไม่ได้ขาไม่ถึง
หาหินมาลองล้อดิ
ไปไป
เอาลงก่อนเอากระเป๋าโยนลงไปเลย โอ้โห จอดไม่ได้ครับเนี่ย ชี้เลยชี้เลยชี้เลย อ่ะเลือกเลือก
ดีตรงนี้ดีไหม
ฮะ
ตรงนี้ดีปะ
ตรงนี้ดีไหมถ้าตรงนี้ก็หันหน้าไปนี้ แล้วเราจะตั้งไฟชีตยังไงเต็นท์ตั้งตรงไหนเหรอดูกัน เขาถ่ายกันนะ
มันมีไส้เดือนด้วยอ่ะ
สวัสดีครับผมวันนี้เราก็มาถึงที่แคมป์กันแล้วนะครับ มาดูว่ารถคันเล็กๆคันนี้จะขนอะไรกันมาบ้าง ปิดปิดแล้วใช่ไหม
อ่ะ ได้ปะ
ผมจ้า
จะไปอย่างนี้หรือว่าจะเอาอีกคัน
อย่างนี้แหละไปได้ละ
มันไกลอยู่นะ
โอ้ยบ้านเคยมีรถยูบ่ ถึงนะ ถึงจะถึงที่แล้วละ เย่ เอ้า ยางมันอ่อน
ขาเขา
อ๋อเย็นถ้าวัดอุณหภูมิได้คงจะดี ดูดู ดูดูน้ำตรงนี้ดูที่พักหันไป
อืม <laughs> เฮ้ยน้ำเย็นมากเลย นู่นนู่นเกมต้องไปตรงนู้นมันจะลึกหน่อยแต่ว่า มันจะขุ่นตรงนั้นอ่ะเพราะว่าน้ำมันไม่ค่อยไอ้นั่นไง
ไหนเราไม่ได้ไหน
ตรงนี้ก็ไหลแรง
เราจะขวางทางน้ำไหม
<laughs>
เย็น
อย่าลืมเอาสติกเกอร์แปะไว้ตรงนั้นด้วยนะตอนตอนเอาคลิปลงอ่ะ <laughs> แม่
หางเป็ด โอ้ย อาบน้ำคลองอะไรไม่ต้องอาบแล้วน้ำห้องน้ำ
แต่ห้องน้ำเขาสะอาดนะใช้ได้เลยแหละเข้ายัง
ใครจะมาแล้วก็ขี้แตกเลยล่ะ
<laughs> เฮ้ย
ไม่บายว่ะ
เกม เกม พรุ่งนี้เช้าเราเดินไปตรงนู้นกันนะ โอ้ย แต่ดีมันหินมันไม่ลื่นเลยนะเกมนะโอ้ยโอ้ยโอ้ยเจ็บเท้า
ช่างพัง โอ้เย็น ยก เรียบร้อยแล้วครับผมสำหรับเต็นท์ของเราไปดูว่า เราขนอะไรกันมาบ้าง เชิญมาเลยครับ